ถ้าจะพูดถึงภาพยนตร์ที่อ้างอิงมัลติเวิร์สหรือพหุจักรวาล เราก็คงจะพูดได้เต็มปากครับ ว่าหนังจากทางมาเวลนั้นทำออกมาได้ดีกว่าเกินจะมีค่ายหนังไหนทำมาสู้ได้ครับ เพราะเขาปูทางให้กับจักรวาลนี้มาร่วมสิบ สิบปี แต่นี่ครับกำลังจะมีหนังเรื่องใหม่ ที่กำลังจะให้ความหมายของพหุจักรวาลใหม่ทั้งหมดในแบบฉบับของตัวเอง ที่ไม่เคยมีใครเหมือน บอกได้เลยครับว่าเป็นหนังที่เล่นกับมัลติเวิร์สที่สมบูรณ์แบบอีกเรื่อง สนุกไม่แพ้ทางมาเวลอย่างแน่นอน ที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวตระกูลหวัง ครอบครัวคนจีนธรรมดาธรรมดาครับ ที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ พวกเขาใช้ชีวิตอย่างวุ่นวายจนกระทั่งการปรากฏตัวของคนในครอบครัวพวกเขาจากอีกจักรวาลแห่งหนึ่ง เพื่อขอความช่วยเหลือจากเอเวอลีนหวังซือเจ๊ประจำเรื่อง เพื่อขอให้เธอครับช่วยหยุดยั้งมหันตภัยล้างบางมัลติเวิร์สให้ได้ชะตากรรมของคนในครอบครัวหวังกับพหุจักรวาลเหล่านี้ครับจะมีจุดจบลงอย่างไร สวัสดีครับผมมอโบทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องหนังเรื่องใหม่ล่าสุด อย่างเรื่อง Everything Everywhere All at Once ซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สท่านเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กับแอดมินแล้วก็ทีมงานคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อย และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่หญิงคนนี้ เธอมีชื่อว่าเอฟเวอรีนหวัง นางเอกของเรา แม่บ้านคนจีนธรรมดาคนหนึ่งครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่ต่างประเทศ ด้วยการทำธุรกิจซักล้างเสื้อผ้าร่วมกัน โดยเอเวอรีนครับใช้ชีวิตร่วมกับเวมอน สามีสุดซื่อบื้อไม่เอาไหน แล้วก็ลูกสาวคนหนึ่งครับจอย ที่เธอนั้นเอาแต่ใจ ดูผิวเผินครับ ครอบครัวนี้ดูเหมือนจะเป็นครอบครัวคนจีนที่แสนธรรมดา แต่เมื่อเจาะลึกลงไปแล้วนั้น เราก็จะได้พบกับความจริงที่ว่า ครอบครัวนี้ครับมันมีปัญหาเยอะมากแค่ไหน อย่างแรกเลยก็คือ ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวจอยกับพ่อแม่ ที่เรียกได้ว่าจอยครับค่อนข้างเครียดเป็นอย่างมาก ในเรื่องที่เปิดตัวแฟนใหม่ที่เป็นผู้หญิงให้กับอากงได้รู้จัก แต่พ่อกับแม่ครับกลับไม่ค่อยสนใจในเรื่องนี้ของลูกสาวเลย ในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างเอเวอรีนกับสามี ก็ดูเหมือนว่าจะแย่ลงเรื่อยๆ ทั้งคู่แทบไม่ได้มีความรักความชอบหลงเหลือกันอยู่แล้ว และปัญหาที่ดูเหมือนว่าจะใหญ่ที่สุดในครอบครัวนี้เลยก็คือ พวกเขาครับกำลังมีปัญหาเรื่องการตรวจสอบจากกรมสรรพากร ที่ได้สืบทราบมาว่าธุรกิจครอบครัวของตระกูลหวังนี้ครับมีการหลีกเลี่ยงภาษีด้วยวิธีการบางอย่าง จนถึงขั้นที่ว่าธุรกิจของพวกเขาได้ถูกอายัดในการควบคุมของกรมสรรพากรไปเป็นที่เรียบร้อย เอเวอลินกับเวมอนในวันนี้ครับก็เลยมีความจำเป็น จะต้องเดินทางไปที่กรมภายในวันนี้ เพื่ออธิบายเจรจาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าพวกเขาครับไม่ได้มีเจตนาหลีกเลี่ยงภาษีแต่อย่างใด แต่แล้วประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละครับ ระหว่างที่สองสามีภรรยากับอากงกำลังขึ้นลิฟต์ไปพบกับเจ้าหน้าที่ครับอยู่ๆพฤติกรรมของเวมอนก็ได้เปลี่ยนไป คือเขาทำเสียงเข้มขึ้นมา เพื่อบอกนางเอกถึงเรื่องบางอย่าง คุณต้องฟังผมดีๆนะ หลังจากนี้ไม่กี่นาที จะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณ คือผมได้ติดตั้งเครื่องข้ามมัลติเวิร์สใส่หูคุณไว้แล้ว ต่อจากนี้ไปผมจะขอให้คุณทำตามคำสั่งในกระดาษที่ผมจะให้คุณไป ให้สำเร็จให้ได้ แล้วเราจะได้เจอกันอีกครั้ง แต่ตอนนี้ผมต้องไปแล้ว bye แล้วเวมอนครับก็กลับมาเป็นคนติงตองเหมือนเดิม เอเวอลินก็งงเลยสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับสามีเธอกันแน่ทว่าในตอนนั้นครับลิฟต์ก็เดินทางมาถึงที่หมายพอดี ครอบครัวหวังเลยเดินเข้าไปเพื่อพบกับเจ้าหน้าที่ในทันทีครับ ซึ่งผมจะขอเรียกเจ้าหน้าที่หญิงคนนี้ว่าเจ๊เหลืองก็แล้วกันนะครับ แล้วการสอบสวนครอบครัวหวังก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการ ในขณะที่เวมอนกับอากงกำลังฟังคำด่าจากเจ๊เหลืองอยู่นั้น ในใจของเอเวอลินครับยังคงคิดถึงเรื่องที่สามีเพิ่งบอกกับตัวเองมา ให้ทำตามคำสั่งในกระดาษ เธอในตอนนี้ก็เลยอยากจะลองทำดู ก่อนอื่นเลยครับ ขั้นตอนแรก สลับรองเท้ากลับข้างกัน ตามมาด้วยขั้นตอนที่สอง หลับตาครับ และนึกถึงภาพห้องนักการภารโรงที่เธอนั้นเพิ่งเดินผ่านมาไม่กี่นาทีนี้ แล้วหูฟังในหูนางเอกครับ มันก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว จบด้วยขั้นตอนสุดท้ายคือกดปุ่มในหูในทันที มันก็เลยเป็นการกระชากจิตวิญญาณของนางเอกครับ ข้ามทะลุมิติ ย้ายมาอยู่ในห้องนักการภารโรงที่มีสามีเวมอนรออยู่ที่นั่นแล้วครับ เอเวอรีนในตอนนี้ต้องการคำตอบกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับตัวเธอ แต่เวมอนก็บอกว่าเราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น ผมจะอธิบายให้คุณได้เข้าใจสั้นๆ ตรงนี้เลยก็คือ ในตอนนี้จิตของคุณได้ถูกส่งข้าม multiverse มาอยู่กับผมในอีกจักรวาลแห่งหนึ่ง ที่เราก็ต่างมีตัวตนจริง ๆ ที่นี่ตรงนี้และตอนนี้เลย สิ่งเดียวที่ผมต้องการจะบอกคุณนะครับ คือในตอนนี้ได้มีจอมมารโฉดชั่วตัวหนึ่งกำลังออกอาละวาดเพื่อฆ่าตัวคุณในทุกจักรวาลสำหรับการบางอย่าง ที่อาจจะส่งผลต่อการมีอยู่ของทุกพหุจักรวาลเลยก็ว่าได้ คุณเลยมีความจำเป็นต้องเตรียมตัวสู้ เพื่อหยุดภัยร้ายในครั้งนี้ เพราะในตอนนี้มันอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าคุณอยู่นี่แล้ว แต่อีกเดี๋ยวมันได้รู้แน่ เวมอนจึงย้ำกับนางเอกอีกครั้งครับ ว่าตอนนี้ต้องทำตัวให้เป็นจุดเด่นน้อยที่สุด ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นครับ เวลาของพวกเขาจะต้องหมดลง เมื่อเจ๊เหลืองแห่งจักรวาลแห่งนี้ ได้เดินมาฆ่าพระเอกทิ้ง แล้วก็ตามด้วยนางเอก ส่งจิตของพวกเขาครับกลับสู่จักรวาลหลักของตัวเอง เอเวอลินก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่เจ๊เหลืองได้พล่ามเสร็จแล้ว คือเธอได้ให้เวลาครอบครัวหวังถึงแค่ตอนเย็น เพื่อส่งเอกสารยืนยันความบริสุทธิ์ให้ได้ ไม่เช่นนั้นเธอจะเอาผิดเรื่องครอบครัวหวังให้ถึงที่สุด เรียกได้ว่าในช็อตนี้ครับนางเอกไม่ได้ใส่ใจเรื่องธุรกิจตัวเองแล้วล่ะครับ เธอยังคงสับสนกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้ มันคืออะไรกันแน่ เอเวอลินครับเดินตาลอยมาจนถึงหน้าลิฟต์ในขณะที่ทางฝั่งเจ๊เหลืองครับอยู่ๆเธอก็เดินดุยๆตรงมาหานางเอกพอดี ซึ่งมันก็เลยทำให้นางเอกในจังหวะนั้นครับเกิดสติแตกขึ้นมาเลยสิ คิดว่าเจ๊เหลืองจะมาฆ่าเธอเหมือนกับภาพที่เคยเห็น เอเวอลินก็เลยจัดการครับตะบันหมัดใส่หน้าของเจ๊เหลืองอย่างจัง และนี่เลยครับคือจุดเริ่มต้นของความชิบหาย เมื่อเจ๊เหลืองครับโกรธแบบขั้นสุด เธอได้สั่งให้รปภทั้งตึกครับขึ้นมาลากคอนางเอกส่งให้กับทางตำรวจในทันที ในขณะที่เวมอนกำลังงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ สติของเขามันก็เปลี่ยนไปอีกแล้ว เมื่อเวมอนเวอร์ชั่นเสียงเข้มครับได้กลับมาอีกครั้งในร่างของพระเอก เพื่อตำหนินางเอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าเธอทำอะไรลงไปนะผมว่าผมย้ำชัดเจนแล้วนะ ว่าให้คุณทำตัวให้เป็นจุดเด่นน้อยที่สุด แต่นี่สายเกินไปแล้วสิ เพราะฉะนั้นผมจะช่วยคุณเองเอเวอลิน ว่าแล้วครับพระเอกก็จัดการหยิบลิปสติกขึ้นมาเพื่อเคี้ยวมันอย่างอร็ดอร่อยตามด้วยการเปิดเครื่องที่หูครับดึงความสามารถของกังฟูออกมาเพื่อต่อกรกับเหล่ารปภหลายคนได้อย่างสบายๆโดยที่ตัวเวมอนครับไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยก่อนที่การต่อสู้ครับจะจบลงด้วยชัยชนะชั่วคราวของครอบครัวหวังพระเอกก็เลยมีโอกาสได้เล่าเรื่องราวเพิ่มเติมครับให้กับนางเอกได้ฟังว่าจอมมารที่กำลังออกล่าตัวเธอไปทุกทั่วพหุจักรวาลนั้นเธอมีชื่อว่าโจบุโทบากิที่มีความสามารถในการข้ามจักรวาลเหมือนกับพวกเราเพียงแต่เก่งกว่าหลายขุมอ๋อแล้วก็ตัวผมนั้นมีชื่อว่าอัลฟาเวมอนมาจากจักรวาลที่มีชื่อว่าอัลฟาจักรวาลแรกที่รับรู้ถึงการมีอยู่ของเหล่าพหุจักรวาลที่ในตอนนี้ก็ไม่อาจทราบจำนวนได้เพราะมีมากมายมหาศาลทางจักรวาลของเราพยายามจะใช้ความรู้ในเรื่องนี้ผสมผสานกับวิทยาศาสตร์ครับออกแบบเป็นเครื่องมือที่กระโดดข้ามพหุจักรวาลได้โดยมันจะทำให้คนที่จำครับมีความสามารถเข้าถึงความทรงจำของตัวเองในต่างจักรวาลรวมไปถึงทักษะศักยภาพต่างๆทางร่างกายที่วิธีการทำแบบนี้อาจจะต้องใช้เวลาฝึกสักนิดครับถึงจะจำได้อย่างสมบูรณ์แบบและในตอนนี้ผมจะต้องสอนคุณให้เข้าใจเรื่องนี้ให้ได้ทว่าเอเวอลินครับก็เรียกได้ว่าตามอัลฟาเวมอนเกือบไม่ทันเธอไม่เข้าใจจริงๆครับในเมื่อจักรวาลมันมีปริมาณที่นับไม่ถ้วนทำไมอัลฟาถึงต้องมาขอความช่วยเหลือจากเธอด้วยล่ะฉันเป็นแค่แม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งถ้านายทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยฉันในจักรวาลอื่นถูกฆ่าไปบ้างก็คงไม่เสียหายมากหรอกมั้งอัลฟาก็เลยบอกครับว่าจุดประสงค์ของโจบุไม่ใช่เพียงแค่การฆ่าเธอนะสิดูเหมือนว่าโจบุครับกำลังวางแผนในการสร้างบางอย่างขึ้นมาที่มันก็มีลักษณะคล้ายๆกับหลุมดำที่พร้อมจะดูดกลืนทุกอย่างจนสิ้นซากชะตากรรมของพหุจักรวาลครับก็เลยจำเป็นต้องขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วว่าจะสามารถกำหนดมันไปในทิศทางไหนที่บอกได้เลยครับว่าสิ่งที่อัลฟาเวมอนกับนางเอกเพิ่งก่อไปมันก็ได้ดึงความสนใจของอัลฟาเจ๊เหลืองครับลูกสมุนเอกของโจบุเข้าอย่างจังเธอก็เลยจัดการจำเข้ามาอยู่ในร่างเจ๊เหลืองในจักรวาลหลักในทันทีเพื่อเตรียมความพร้อมครับในการออกล่าเอเวอรีนให้ตายให้ได้แน่นอนครับว่าในตอนนี้เนี่ยนางเอกยังไม่พร้อมที่จะต่อสู้อัลฟาก็เลยมีความจำเป็นต้องรับมือกับเจ๊เหลืองไปก่อนแล้วกันถ่วงเวลาให้กับพวกเขาทั้งคู่ครับเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ตรงนี้ไปให้นานที่สุดพระเอกก็เลยพยายามจะหาจักรวาลที่จะจำครับเพื่อดึงความสามารถตัวเองในจักรวาลอื่นที่อาจจะมีความสามารถมากพอในการรับมือกับเจ๊เหลืองให้ได้ทว่ามันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นสิครับเพราะการที่จะจำแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องทำตามเงื่อนไขในการเลือกจักรวาลก่อนซึ่งจะมีความแตกต่างไปในแต่ละคนแต่ละจักรวาลเพื่อนๆจำฉากแรกที่นางเอกต้องสลับรองเท้ากลับข้างได้ไหมครับรวมไปถึงตอนที่เวมอนหยิบลิปสติกขึ้นมากินสิ่งเหล่านี้นั้นล้วนเป็นเงื่อนไขที่นักท่องพหุจักรวาลจะต้องรู้ให้ได้และต้องทำให้สำเร็จเพื่อใช้ในการเลือกจักรวาลและกระโดดข้ามมันไปปัญหาของเวมอนในตอนนี้เลยก็คือเงื่อนไขนี่แหละครับคืออัลฟาเวมอนต้องการจะดึงความสามารถยิมนาสติกขึ้นมารับมือกับเจ๊เหลืองที่มาพร้อมกับ skill นักมวยปล้ำแต่เงื่อนไขของพระเอกครับคือต้องทำกระดาษบาดมือถึงสี่ครั้งในการปลดล็อกความสามารถตัวเองได้ซึ่งก็เป็นเหตุให้เวมอนครับโดนเจ๊เหลืองสอยร่วงลงไปหนึ่งกลุ่มจนหูฟังข้ามมิติของเขากระเด็นไปตกอยู่หน้าของเอฟเวอลินทีนี้ครับก็เลยต้องฝากความหวังไว้กับนางเอกแล้วแหละว่าเธอจะใช้สิ่งที่เรียนรู้มาจากอัลฟาเวมอนครับในการแก้สถานการณ์ครั้งนี้ได้หรือเปล่า นางเอกด้วยความกลัวตาย ก็เลยพยายามจะใช้หูฟังครับเพื่อข้ามมิติ แต่เงื่อนไขในการเข้าถึงตัวเองที่มีศิลปะในการป้องกันตัวนั้น มันมีราคาจะต้องจ่ายเลยก็คือเอเวอรีนครับจะต้องบอกรักกับเจ๊เหลืองด้วยความเต็มใจ มันถึงจะปลดปล่อยความสามารถ skill นี้ได้ แต่แต่แต่ครับถ้านางเอกทำไม่ได้แล้วล่ะก็ เธอมีอีกสองเงื่อนไขเป็นทางเลือกครับ ซึ่งนั่นก็คือการหักแขนตัวเอง หรือว่าการนอนหลับ ซึ่งเรียกได้ว่าสองเงื่อนไขที่ว่านี้ทำได้ยากกว่าการบอกรักเจ๊เหลืองอีกใช่ไหมล่ะครับ ใครมันจะไปหลับลงล่ะครับตอนนี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่านางเอกงมเข็มอยู่นานครับ จนในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จด้วยการบอกรักเจ๊เหลืองด้วยความเต็มใจ เอเวอลินก็เลยได้กระโดดข้ามจักรวาลมาอยู่ในร่างตัวเองในอีกสถานที่หนึ่งครับ ที่ดูเหมือนว่าเธอกำลังนั่งอยู่ในรถยนต์สุดหรูมางานกาล่าอะไรแบบนั้น ใช่แล้วครับจักรวาลนี้เอเวอลินเป็นดารากังฟูชื่อดัง ที่มีชื่อเสียงไปทั่วทั้งโลก ชีวิตที่น่าอิจฉาแบบนี้ครับ มันมาพร้อมกับปมที่เธอต้องเลิกกับเวมอนตั้งแต่ที่เป็นสาว จนเป็นเหตุที่ว่ามันผลักดันชีวิตเธอครับได้มาไกลถึงขนาดนี้ เอเวอลินคิดในใจครับ รู้งี้กูเลิกคบกับผัวตัวเองตั้งแต่สาวๆ คงจะดีกว่านี้ เรียกได้ว่าการตัดสินใจเพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวในชีวิตครับ มันได้เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ชะตาชีวิตของคนคนหนึ่งไปได้อย่างสิ้นเชิง เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมีการตัดสินใจทั้งหมดกี่ครั้ง และนี่แหละคือจำนวนที่ multiverse ถูกสร้างขึ้นมาในแต่ละคน และเมื่อรวมทุกคนเข้าด้วยกันครับ มันก็เลยมีจำนวนที่ไม่รู้จบ ก่อนที่นางเอกในจักรวาลหลักครับจะได้สติกลับคืนมาอีกที เธอก็มีความสามารถในการต่อสู้กับเจ๊เหลืองได้ยิ่งกว่าความว่าสูสี นางเอกสามารถชนะเจ๊แกครับได้อย่างขาดรอย แล้วการต่อสู้ทั้งหมดครับก็ถูกหยุดลง นางเอกในตอนนี้ก็เลยมีอาการสับสนจากการใช้เครื่องมือข้ามมิติค่อนข้างมาก แต่นี่ครับเป็นการใช้งานครั้งแรก ๆของเธอ ถ้าทำได้ถึงขนาดนี้อัลฟาเวมอนก็ถึงกับยอมรับเลยครับว่าเอเวอรีนในจักรวาลนี้ เธอแตกต่างจากจักรวาลอื่นจริงๆทว่าในตอนนี้สิครับนางเอกได้บอกกับอัลฟาไปว่า เธออยากจะกลับไปจักรวาลนั้นอีกครั้งจังเลย คือเธออยากจะลองไปใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่เป็นดาราดูบ้าง มันน่าจะมีความสุขมากๆเลยแหละ แต่อัลฟาก็เตือนนะครับว่าห้ามเธอไปหลงระเริงกับชีวิตในจักรวาลอื่นโดยเด็ดขาด ไม่งั้นอาจจะจบไม่สวย จนถึงขั้นสติแตกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าโลกอัลฟาเวิร์ดครับก็เป็นจุดกำเนิดของโจบุโทบากิ ตัวร้ายสุดชั่วช้าครับที่เกิดขึ้นมาจากการทดลองที่ผิดพลาด จากการกระโดดข้ามมิติเหมือนเหมือนกันนี่แหละครับ คือโจบุพยายามจะก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเอง ด้วยการพยายามจะฝืนจ้ำหลาย ๆ ครั้ง จนร่างกายเธอไม่อาจจะรับไหว คือถ้าเป็นคนปกติครับ คงจะตายไปนานแล้ว แต่ไม่ใช่กับโจบุโทบากิ เธอสามารถรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ และมีความสามารถในการรับรู้ช่วงชีวิตตัวเองในจักรวาลอื่นได้มากที่สุด เลยเป็นสาเหตุที่ว่าเธอได้เห็นข้อความจริงบางอย่างของจักรวาล และตามมาด้วยการสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปตลอดกาลซึ่งขณะที่อัลฟาเตือนนางเอกขนาดนี้ครับ เอเวอลินก็ยังคงหลงระเริง ส่งจิตข้ามไปอยู่จักรวาลที่ตัวเองเป็นดาราอีกอยู่ดี จนกว่าที่เอเวอลินจะรู้ตัวอีกทีครับ เธอกับอัลฟาก็ถูกตำรวจเข้ามาควบคุมตัวเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทางตำรวจก็เตรียมตัวสิครับ จะส่งสองสามีภรรยานี้ให้กับทางโรงพัก แต่ก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรไปมากกว่านี้ อยู่ๆครับจอมมารที่กำลังตามไล่ล่านางเอกก็มาอยู่ตรงหน้าพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยทว่าเรื่องมันกลับพลิกไปคนละตลบเมื่อโจบุโทบากิครับได้เปิดเผยตัวเองให้กับเอฟเวอรีนได้เห็นว่าเธอคนนี้ก็คือจอยลูกสาวแท้ๆของนางเอกนั่นเองเรียกได้ว่าเอเวอรีนในจังหวะนี้ครับตกใจกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมากพวกตำรวจในตอนนั้นเลยพยายามจะเข้าไปเตือนโจบุว่าให้ออกไปซะอย่าเข้ามาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราแต่จะมีหรอกครับที่โจบุนั้นจะฟังเธอจัดการตำรวจพวกนั้นครับโดยพลังเปลี่ยนแปลงภาวะความเป็นจริงที่แม้แต่กระสุนของพวกตำรวจก็ทำอะไรโจบุไม่ได้แม้แต่ปลายเล็บก่อนที่เธอครับจะเดินตรงเข้ามาหานางเอกโดยตรงซึ่งเอเวอลินก็ชิงถามเธอก่อนเลยครับว่าโจบุแกต้องการอะไรจากฉันทำไมจะต้องมาสิงสู่ในร่างของจอยลูกสาวของฉันด้วยล่ะเธอต้องการอะไรกันแน่แต่ยังไม่ทันที่เอเวอลินจะได้คำตอบจากปากโจบุอัลฟาอากงครับก็ได้ถูกส่งตัวข้ามจักรวาลมาช่วยเอเวอลินได้อย่างหวุดหวิดด้วยการขับรถวีลแชร์ชนโจบุครับจนหลุดจากการเชื่อมต่อไปก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานอัลฟาเวมอนครับก็ได้บอกกับนางเอกว่าในตอนนี้ทางจักรวาลของผมได้มีเรื่องด่วนพวกเรากำลังถูกลอบโจมตีเลยมีความจำเป็นจะต้องจบการเชื่อมต่อของพวกเราไว้ก่อนเพียงแค่นี้แล้วผมจะกลับมาใหม่อีกครั้งเอเวอลินก็เลยมีความจำเป็นจะต้องพาตัวเวมอนที่เพิ่งได้สติกลับมากับจอยเพื่อพาทั้งคู่ครับกลับมาที่บ้านได้อย่างปลอดภัยแน่นอนสิครับว่าหลังจากที่พวกเขากลับมาถึงที่บ้านแล้วอัลฟาอากงก็ได้บอกกับนางเอกเป็นการส่วนตัวครับว่าเธอจะต้องรีบฆ่าจอยทิ้งซะก่อนที่โจบุมันจะกลับมาอีกแล้วใช้ร่างของเธอนั้นก่อกวนจักรวาลนี้อย่างน้อยๆครับแค่จักรวาลหนึ่งปลอดภัยมันก็ดีมากๆแล้วนี่คือการเสียสละที่เอเวอลีนจะต้องทำเพื่อปกป้องคนในจักรวาลแห่งนี้ซึ่งแน่นอนสิครับว่านางเอกก็เครียดหนักไม่กล้าจะลงมือกับลูกสาวแท้ๆของตัวเองจนอัลฟาอากงถึงกับต้องขู่ว่าถ้านางเอกไม่ทำครับอากงจะทำเองเรียกได้ว่าในช่วงเวลาที่ตัดสินชะตาชีวิตของจอยนางเอกก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดครับว่าเธอจะไม่ทำร้ายจอยโดยเด็ดขาดพร้อมกับยืนยันอัลฟาอากงว่าน่าจะมีทางอื่นที่น่าจะช่วยจอยจากโจบูได้และเมื่อทุกอย่างครับไม่เป็นไปตามที่อัลฟาอากงคาดหวังเอาไว้เขาก็ไม่รอช้าสิครับจัดการส่งคนในจักรวาลอัลฟาหนึ่งทีมข้ามจักรวาลมาจับตัวเอฟเวอรีนให้ได้เพราะสิ่งที่เธอกำลังจะทำครับมันคือการกบฏที่ช่วยเหลือทางฝั่งโจบุเอาไว้ซึ่งก็เรียกได้ว่าแต่ละคนที่อัลฟาอากงส่งมานั้นก็ต่างดึงความสามารถจากจักรวาลอื่นมาใช้ครับเสริมการต่อสู้ให้กับตัวเองได้ทั้งหมดแต่ละคนก็เก่งกาจกันทั้งนั้นในขณะที่ทางฝั่งของนางเอกอัลฟาเวมอนก็ไม่อยู่แล้วครับแถมจอยตอนนี้ก็ต่อสู้ไม่เป็นมันก็เลยเป็นสถานการณ์บังคับให้เอเวอรีนครับจำต้องดึงความสามารถจากจักรวาลอื่นมาใช้เข้ามาช่วยในการต่อสู้ครั้งนี้ที่อาจจะต้องมีมากกว่าหนึ่งจักรวาลไม่งั้นครับเอเวอรีนสู้คนพวกนี้ไม่ได้แน่ซึ่งความสามารถที่ว่าครับก็มาจากเอเวอรีนจักรวาลอื่นไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันนักร้องเพิ่มความจุปอดในการกั้นหายใจทนกลิ่นระเบิดควันได้เวอร์ชันที่ตาบอดครับเพิ่มประสาทสัมผัสอื่นๆด้านการต่อสู้หรือว่าจะเป็นทักษะการใช้มีดจากเวอร์ชันที่ตัวเองกลายเป็นเชฟกระทะเหล็กรวมไปถึงศักยภาพเหนือมนุษย์ครับจากการฝึกฝนการใช้ดัชนีนิ้วก้อยอีกจักรวาลหนึ่งที่มีพลังทำลายล้างค่อนข้างสูงจนในที่สุดครับลูกน้องของอัลฟาอากงก็พ่ายแพ้ให้กับเอเวอรีนอย่างราบคาบซึ่งก็เป็นจังหวะที่อัลฟาเวมอนครับกลับมาหานางเอกอีกครั้งพอดีเขาก็เลยบอกกับเธอว่า เธอคือเอฟเวอรีนที่ไม่เหมือนใครจริงๆไม่ผิดหวังครับที่ผมเลือกคุณในครั้งนี้การที่คุณมันไม่เอาไหนทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่างในชีวิตล้มเหลวในทุกเรื่องที่ตั้งใจทำเอฟเวอรีนแบบคุณนี่แหละคือสิ่งที่ผมกำลังตามหาที่ก็แตกต่างจากจักรวาลอื่นอย่างสิ้นเชิงในจักรวาลแห่งนี้คุณก็เลยมีความสามารถที่จะเป็นได้ทุกอย่างที่จักรวาลอื่นไม่เคยมีใครทำได้แบบนี้มาก่อนเอฟเวอรีนที่ได้ยินคำพูดนี้ครับก็คิดในใจบักอัลฟาเวมอนนี่คุณชมหรือว่าด่าฉันกันแน่วะเนี่ยทว่าในจังหวะนั้นครับอยู่ๆอัลฟาเวมอนก็ร่วงลงไปนอนกองกับพื้นด้วยท่าทางที่ทุรนทุรายเอเวอรีนก็เลยถามกับเขาสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับอัลฟากันแน่ซึ่งพระเอกก็เลยตอบกลับคืนนางเอกไปครับว่าโจบุมาได้บุกมาที่ฐานลับของพวกเราเมื่อตะกี้นี้และในตอนนี้มาได้ฆ่าทุกคนทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยนับว่าเป็นเกียรติของผมนะเอเวอรีนที่อย่างน้อยๆผมก็ได้เคยร่วมทางในชีวิตของคุณในช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นเอเวอรีนเวอร์ชั่นที่ไม่เอาไหนหวังว่าชาติหน้าเราจะได้เจอกันอีกแล้วการเชื่อมต่อของอัลฟาเวมอนก็ได้ถูกตัดขาดไปเพราะว่าตายเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่ตัวของเอเวอรีนเองครับหลังจากที่เธอเพิ่งดึงพลังจากหลายๆจักรวาลมาใช้มันก็เลยค่อนข้างเกินขีดจำกัดที่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งจะรับมือไหวก็เลยเป็นเหตุให้นางเอกครับกำลังจะกลายเป็นเหมือนกับสิ่งที่อัลฟาเคยเตือนเอาไว้นั่นก็คือเอเวอรีนครับกำลังจะสติแตกนั่นเองและอาจจะได้กลายเป็นโจบุคนที่สองก็เป็นได้ในขณะที่ทางฝั่งของโจบุโทบากิครับหลังจากที่เธอเสร็จงานที่อัลฟาเวิร์ดแล้วก็ได้กลับมาสิงร่างของจอยอีกครั้งเพื่อจบภารกิจที่เธอตั้งใจมาทำตั้งแต่แรกซึ่งภารกิจที่ว่าครับไม่ใช่การฆ่าเอเวอรีนแต่อย่างใดมันคือความตั้งใจของโจบุครับที่ตั้งใจว่าจะออกตามหาความหมายของการดำรงอยู่ซึ่งชีวิตเพราะอย่าลืมนะครับว่าโจบุในตอนนี้สามารถเข้าถึงตัวเองได้ในทุกจักรวาลอย่างอิสระเธอก็เลยได้รู้ว่าไม่มีอะไรในชีวิตครับที่มันสำคัญเลยพูดให้เข้าใจง่ายสิ่งที่โจบุต้องการจะทำในตอนนี้คือหาเหตุผลครับที่ทำให้ตัวเองอยากมีชีวิตอยู่ต่อซึ่งนั่นก็คือการตามหาคนที่เป็นแบบเธอซึ่งตอนนี้ครับก็อยู่ตรงหน้าโจบุเป็นที่เรียบร้อยเอเวอลินหวังนั่นเองครับซึ่งก็เรียกได้ว่าโจบุในตอนนี้ได้สิ่งที่เธอต้องการมาแล้วอย่างตัวนางเอกนั่นเองที่เข้าใจว่าการมีอยู่ของชีวิตชีวิตหนึ่งครับมันสิ้นหวังและน่าเบื่อหน่ายมากแค่ไหนโจบุเชื่อเป็นอย่างมากครับว่าเอเวอลินจะต้องรู้สึกแบบเดียวกันเธอก็เลยชวนนางเอกสิครับเรามาละทิ้งทุกอย่างกันดีกว่าไหมจากไปกันอย่างสงบโดยใช้อาวุธสุดทรงอานุภาพครับที่โจบุเป็นคนสร้างขึ้นมาเองกับมือในการกำจัดตัวเองโจบุในตอนนี้ครับเลยอยากให้นางเอกลองใช้จิตของเธอครับกระโดดไปดูแต่ละจักรวาลดูสิเพื่อจะได้เห็นว่าไม่มีจักรวาลไหนหรอกที่ตัวเองจะสมบูรณ์แบบที่แท้จริงต่อให้จักรวาลนั้นครับเอเวอลินจะกลายเป็นดาราอันดับต้นๆของโลกแต่สิ่งที่ต้องแลกมาเลยก็คือการสูญเสียความรักจากชายที่มีชื่อว่าเวมอนและอีกหลายๆจักรวาลก็เช่นกันก็ต่างประสบกับปัญหาต่างๆที่ต้องพบเจอเพราะฉะนั้นครับไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องอยู่ต่อในโลกที่โหดร้ายแบบนี้เรามาตายกันอย่างสงบดีกว่าเอเวอลินแน่นอนสิครับว่าโจบุโน้มน้าวนางเอกแบบขั้นสุดขนาดนี้โน้มน้าวถึงขนาดที่ว่าถ้าเอเวอลินไม่กล้าจะตายครับเดี๋ยวโจบุจะไปก่อนก็ได้ พร้อมกับเตรียมการครับจะก้าวขาเข้าสู่หลุมดำอานุภาคสูงแต่สิ่งที่นางเอกเห็นในตอนนี้ครับไม่ใช่โจบุจอมมารชั่วร้ายที่กำลังจะตายแต่กลับเป็นลูกสาวจอยครับที่กำลังสิ้นหวังไร้ซึ่งเป้าหมายในชีวิตเอฟเวอลินก็เลยมีความคิดอยากจะยื้อโจบุครับให้มีชีวิตอยู่ต่อเถอะและอย่างน้อยๆครับถ้าเธอจะไปก็คือลูกสาวจอยฉันมาก่อนสิเพราะจอยครับคือทุกอย่างในชีวิตของนางเอกในขณะที่ทางฝั่งของอัลฟาอากงในตอนนี้ก็ถึงกับเชียร์สุดฤทธิ์สิครับว่าให้นางเอกปล่อยมือโจบุไปซะถ้ามันอยากตายมากขนาดนั้นก็ปล่อยมันไปจะไปรั้งไว้ทำไมกันนี่คือโอกาสดีที่สุดที่จะปกป้องพหุจักรวาลเลยนะเว้ยนี่คือคำสั่งเอเวอลินก็เลยตอบกลับอากงไปครับว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเธอตามใจคุณพ่อมาโดยตลอดครับถูกบังคับให้ทำนู่นทำนี่ตั้งแต่เด็กเอเวอลินพยายามจะเป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากจะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเรื่องความรักกับเวมอนครับพ่อก็ไม่เคยสนับสนุนและสุดท้ายชีวิตเธอเป็นยังไงเกือบจะต้องล้มละลายเพราะว่าขาดทุนจากธุรกิจร้านซักผ้าก็เกือบจะโดนสรรพากรยึดสามีก็จะขอหย่าลูกสาวก็มีปัญหาและถ้าครั้งนี้คุณพ่อจะรับไม่ได้อีกหนูจะไม่สนแล้วล่ะเพราะหนูจะช่วยจอยให้ได้เลยได้โปรดจอยกลับมาหาพวกเราเถอะนะอัลฟาคงได้ยินแบบนั้นครับถึงกับช็อกทำตัวไม่ถูกแล้วก็เริ่มใจอ่อนสิครับช่วยเอเวอลีนในการดึงโจบุออกมาจากหลุมดำอีกแรงจนในที่สุดครับก็สำเร็จจอยก็เลยได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งก่อนที่ทุกคนครับจะพากันกลับบ้านไปเริ่มต้นทุกอย่างใหม่กันหมดเอเวอลีนก็พยายามจะอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับพ่อลูกได้ฟังครับว่าสิ่งที่เธอเพิ่งพบเจอมาเป็นอะไรที่สุดโคตรมากๆมันก็เลยเป็นการยากที่ใครจะเชื่อได้ลงครับว่าตัวของเอเวอลีนเพิ่งผ่านการข้าม multiverse มาแต่สุดท้ายแล้วพ่อกับลูกครับก็เชื่อนางเอกอยู่ดีแล้วสามพ่อแม่ลูกครับก็ตั้งใจว่าจะเริ่มต้นกันใหม่ซึ่งก่อนอื่นเลยต้องเริ่มต้นจากการเดินทางไปที่กรมสรรพากรเพื่อคุยกับเจ๊เหลืองให้รู้เรื่องครับตกลงเรื่องธุรกิจให้เรียบร้อยว่าทางรัฐจะทวงอะไรคืนจากพวกเขาบ้างแต่เรื่องมันกลับกลายเป็นว่าครับเจ๊เหลืองแกกลับให้เวลาครอบครัวนางเอกถึงหนึ่งอาทิตย์เต็มในการไปเคลียร์เอกสารต่างๆครับที่ผิดต่อข้อกฎหมายในการแก้ไขข้อหาต่างๆครับที่แย่ทางระบบเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้กับครอบครัวนางเอกได้ซึ่งก็แน่นอนว่าเอเวอลีนกับเวมอนดีใจเป็นอย่างมากสิครับที่ในที่สุดครับชีวิตที่มีความสุขของพวกเขามันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นมาอีกครั้งในขณะที่ทางฝั่งของจอยครับก็มีความสุขกับรักของเธอที่ถึงแม้ว่าจะมีแฟนเป็นผู้หญิงก็ตามครับอากงก็ยอมรับก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างที่ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็นส่วนที่สำคัญจริงๆและขอย้ำตรงนี้เลยครับว่าทุกคนต้องฟังให้จบครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้เข้าใจในเรื่องของหนังเรื่องนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นประเด็นนั้นก็คงไม่พ้นเรื่องของเอฟเวอลินหวังในจักรวาลหลักอย่างแน่นอนที่ผมจะขอมาขยายความเพิ่มเติมนะครับถึงเรื่องที่ว่าทำไมนางเอกในจักรวาลนี้ถึงเป็นคนที่อัลฟาเวมอนเลือกครับในการที่จะต่อกรกับแผนการชั่วร้ายของโจบุกได้สำเร็จทั้งที่เอฟเวอลีนในจักรวาลนี้ครับเรียกได้ว่าทำอะไรในชีวิตไม่สำเร็จเลยสักอย่างทั้งในเรื่องของความรักอาชีพการงานและครอบครัวครับทุกอย่างมันพังไม่เป็นท่านี่แหละครับคือสิ่งที่อัลฟาเวมอนกลับสนใจในตัวเธอเพราะว่าการที่เธอทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างแบบนี้แหละเธอก็เลยสามารถทำได้ทุกอย่างครับเพื่อนๆลองคิดตามผมดูถ้าสมมติว่าเอเวอลีนในจักรวาลนี้ ทำสิ่งหนึ่งในชีวิตสำเร็จครับ มันก็จะแตกแยกย่อยกลายเป็นจักรวาลแยกไปเรื่อย ไม่ว่าจะเป็นการสำเร็จในการเป็นเชฟ เป็นนักร้อง เป็นนักกังฟู รวมไปถึงดาราอะไรก็ตาม แต่ไม่เหมือนกับเอฟเวอรีนในจักรวาลหลัก ที่ทุกครั้งที่เอฟเวอรีนในโลกนี้ล้มเหลวครับ จะก่อให้เกิดเอฟเวอรีนที่ประสบความสำเร็จขึ้นอีกโลกหนึ่ง ในขณะที่คนส่วนใหญ่ทั่วโลกครับ จะมีตัวตนในโลกคู่ขนานเพียงแค่ไม่กี่ชีวิต ไม่กี่จักรวาล แต่ไม่ใช่กับเอฟเวอรีนในโลกนี้ครับ ที่ทำอะไรไม่เอาไหนเลยสักอย่าง จนก่อให้เกิดตัวเธอในพหุจักรวาลครับ เรียกได้ว่านับไม่ถ้วน นี่แหละครับจึงอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเอฟเวอรีนในจักรวาลหลักครับ ถึงได้น่าสนใจเอามากๆ คือเธอสามารถดึง skill จากใครก็ได้ จากเอฟเวอรีนจักรวาลไหน ตามใจที่เธอต้องการครับ ที่ยิ่งมีตัวตนในพหุจักรวาลเยอะมากเท่าไหร่ พลังต่างๆครับก็มีมากขึ้นเท่านั้น แทบไม่ได้แตกต่างจากพลังของโจบุโทบากิเลย ซึ่งโดยรวมของหนังเรื่องนี้ครับเรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆ ควรค่าอย่างยิ่งครับที่จะไปดูในโรงภาพยนตร์ เพราะว่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันสุดโคตรจริงๆครับ ถ้าในเรื่องของตัวบทหนัง นักแสดง รวมไปถึงพวกฉาก ซี จี ต่างๆครับ มันสุดยอดแบบขั้นสุดสำหรับเพื่อนคนไหนครับที่ชื่นชอบในการฟังสรุปเนื้อเรื่องแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคลิปสปอยหนังใหม่ๆแบบนี้มาลง เพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับเพื่อนคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์มันจะเป็นกำลังใจอย่างมากครับในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราทีมงานทุกๆคน ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ